สวัสดีครับสวัสดี EP 2ครับพี่น้องมื้อนี้กินข้าวกินน้ำครับมื้อนี้โศกมาได้หลายเห็ดได้เห็ดหลายได้หลายเห็ดปะนะพี่น้องเอ้ย
โนแม่
เอาพร้อมไปไม่ตู้เปิดปลากระป๋องได้หรอบ่
สวัสดีจ้าได้แล้ว
โอ้
เอาหางสวดทาง
ย
สวัสดีจ้าแม่น้องไฟจ้า
สัตว์เอ้ย
ปลากระป๋องปลาหมึก
คนโอ้ยมันทุกคนพี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยวแม่ขว
กินข้าวน้ำกันครับพี่น้องพร้อมเอาแอร์มาเก็บเห็ดน้ำพี่น้องอีก
สวัสดีครับผม
เอาแอร์
บ่ได้กลับง่ายดอกเพิ่นว่า
โอ้เห็นเห็ดหลายอ่ะมาเบิ่งแม่ครัวครับพี่น้องว่าทานางมันเป็นตาแซ่บแต่เนาะแม่ครัวนี่ก็ได้ ปลาเดียก็ไว้กลางแต่เนาะบัดนี้จักนงมาโนงมาสินงใส่กันแท้ละบัดนี้
ขนาดมากิน
โอ้ย
นั่งดีๆ
โน่วันนี้เอาไปให้บ้า สาว
นี่มาหลายซอง
แม่มันสินกัน
มื้อนี้เอาบักฮุ้งมาตำน้ำเด้อแม่ไม่ตู้คือเปิดแล้วฮบเปิดแล้วฮบ
อันแจ่วแมงดา
เอาเจ๊แมงดาพอหน่อยเสื้อเดิมมาเด้อพอหน่อยไอ้เก็บเห็ดน้ำกันครับมื้อนี้สวกหมานผู้ใดก็มีอิงติ่งบ่ปากจะคน เรียกไปเรียกมันครับพี่น้องมื้อนี้ทางนั้นกำลังตำบักฮุ้งครับพี่น้อง
ตำฮุงบ่
กินข้าวปลา
แม่นบ่
มื้อนี้ครับเอาแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกมาพร้อมครับแม่มากินแกงมากครับ
ใส่บักบัวพร้อม
ทางนี้แม่นัดน้อยนลินทอนครับกำลังตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เย็ดตัวครับ
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ไปหอสาวเสิร์ฟตำ
ตอนปลาแดกลงไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ให้แม่วันสินสีให้กิน คนสวยต้องสีประเดก
กลัวนะอู้ตำบักหุ่งครับพี่น้องกินข้าวปลาเพิ่นว่าอันล่างโฟมออกไกลกว่านี้ก็สิได้เด้อเนาะ โอ้ยเราดีใจหลายแล้วบ่ล้างมือมาเยี่ยหู
ยายหูล้างมือมากินข้าว
เนี่ย
ข้าวหมากยาย
ตัว
มา
ถึงหน่อใหม่เด้อแม่ขั้วจำเป็นครับพี่น้องคนเราเบิ่งทานางรถพี่น้อง
ประเดกว่าแม่วันสินไหม
สี่ขัวขัวพี่น้องเลยเอาพุ่งมาไฟ น้องโอ้เพิ่นก็มาเก็บเห็ดคือกันพี่น้องเพิ่นในเราเที่ยวสามเพิ่นเขามาเพิ่นว่า นี่ล่ะเพิ่นเอาเห็ดอันนั้นไปทานไปขายเพิ่นเอาสองถุงปุ๋ยพายไปเต็มๆครับพี่น้อง
บักเน่าแม่
นั่นเด้บักเน่า
นั่งยืมมี
นี่เด้
มาหน่วยดีๆมาเดี๋ยวให้ปาดเข้าเดี๋ยว พก
โอ้ฝนเราอยากอ่างเห็ดไข่พี่น้องเลย
พูดแม่เล่าเห็ดหลาย
เราได้เห็ดหลายกว่าหมู่
เห็ด
เอ้ยบ่ทันได้เลี้ยวอยู่พี่น้องค่อยๆเห็ดมันสิมุนกว่าเราอยากอ่างเนาะเฮ้อ เบิ่งเนี่ยเอ้ยได้หลายโพดหลายโพดเลยเอาก็สิอ่างล้างมือกันเด้อกินข้าวกินข้าว
เด้อล้างมือเด้อ
เดี๋ยว
ซ่อน
ซิมซิม
อย่ามาจ้าอย่ามา
น้ำลายแตก
แบบ
แซ่บไป
เอามาจังไปเลือกเห็ด เลือกตัว
ขวมหมดเลยนะ
ความเลย
ขวมเลย เอามาเป็น
เดี๋ยวไปหาปลาแดกกัน เสียงปกไหม
อ่ะกับเขาหลายอันหลายอย่างนี่ปลาแดกพี่น้องตำหูเอาเด้อ
น้ำตกปลาแดก
มีโสมครับ เอาไปแน่นอนเออก็เหยียบไปเหยียบไปลูก
มาแม่ยาย เนาะ
ตำหูพี่น้องเลย มีข้าวหมากไงเติมบ่เติมบ่ยายหูมันพอใจเรามันเนี่ยเบ้อเพิ่นได้เฮ็ดหลาย
แซ่บแซ่บหิวจนว่าบ่ออกพี่น้องเอ้ย
แม่มันบอกบ่ออกไข่อยู่ว่าแต่จะเป็นลม
ปิ้งไก่ใหญ่มา
มาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับหลายผู้หลายคนครับพี่น้องตำม่วนตำม่วนครับเฮมเฮมนี่เสีย
เอาอันฟ้าสมมาเอาอันใบตอง
สังเกตเบิ่งผู้ใดค้ำเขาเงี้ยครับพี่น้อง
จะข้อเขาเขาอยู่ใส่บุ
เออเขาไปกับกิโลปันให้กินน้ำอยู่ดอก
ว่างไปใส่บุนี่
เอา
เขาไปยี่ตู้สิกินตำบักหุ่ง
เออ
ได้มาทางพี่
คุณไปเขาข้างคุณ
ใส่ข้าวผ้าสิ
ใส่แล้ว
ใส่ของพระไป
เอากล้วยใส่ไป
ใส่แล้ว
เออ
มือเจ้ากล้วยใส่ก่อนเลยกล้วยกล้วย
บู๊กล้วยแต่พอเราได้เฮ็ดแบบกล้วยๆเลยไหม
ไปนั่ง
โตตำบักหุ่ง
ไปใส่สั่น
รถจ้าจะมา
ลงโขกของเขากัน
เอาคนผู้เบาเข้าไป
ซ่อนบ่ได้ตี
มาเป็นเขาเย็นเด้อ
แม่นั่นหน่อย
พี่ตำหนิกันพี่น้อง EP 2ครับ
แก่ใด
เดี๋ยวมาเด้อแม่แสน
ว่าสิขันลูก
เดี๋ยวไป
กินรถ
เก็บเห็ด น้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้ EP 2ครับกินข้าวกินน้ำกันพี่น้อง EP แรกมานมานครับ ฮะกินข้าวแล้วครับพี่น้องลุยต่อเด้อพี่น้องเอ้ย EP 2ครับพี่น้องมื้อนี้จะว่าหมานสุขกุสุคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจังน้อยครับพี่น้องมื้อนี้เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทีมงานครับพี่น้องมื้อนี้ มากันหลายคู่หลายคนครับพี่น้องมื้อนี้บู๊เต็มคันรถครับจะว่าแหนบได้แอดแอดแอดล่ะพี่น้องเอ้ย นี่จะฝ่ายยิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ จะว่าจัดหนักจัดเต็มครับมันๆสุขสุขคนครับพี่น้องมื้อนี้ ฮะลุยต่อครับ EP 2สิมาซ้ำ EP แรกบ่พี่น้องติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง ยายข้าวหมากไงครับพี่น้องเห็นเห็ดยังบูพะนะ เห็ดอะไรยายเห็ดอะไร ฮะ เอาเลยเอาเลย เห็ดทานเอาเห็ดทานเห็ดอันนี้มาแซ่บหนึ่งดีๆยำพุดพุดดียังตัวพะนะเอาแนวเราหมักครับพี่น้องมานี่ไป เรื่อยๆครับพี่น้อง ใส่อีกกว่าตัวคือสิหมานก็มูด โอ้ยเห็ดตายเบียร์ตาจ่าอยู่ เห็ดหยังนั่น นู่นนี่เห็ดตายเบียร์เต็มอยู่ขุนข้าวขุน แม่น
ให้กลับงาน
แล้วว่ากาบเงี้ยกาบเงี้ยละ เห็ดเผิง แม่น ใช่ปะ
เอตัวเอ้ย
แม่นแล้ว
เอตัว
แม่นล่าหมองล่าม
ทานเด้อ
หมองล่ามากเลยเห็ด
อีดอกหนึง
ก็ไม่ได้เตรียมตาไว้มันจะได้เห็ดปวกเรียนมาใส่
นี่ละนี่ละย่าได้ดอกดอกนี้
ดาดาดา
ได้ดอกเด้อ
เออ EP 2ครับพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยกำลังขึ้นความงามนี่ละเอตัว
นี่มาเอาดู เห็ดไข่ เห็ดไข่ EP 2พี่น้อง ทานครับ
โอ้ นี่
เก็บเอา
เนี่ยทางผิดแล้วมั้ย
ใช่
เอาไป
โอ้ถือฝนซื้อ
หมุนเดือนไปไหน
อ๋อ
เออ
พวกน่ะ
ไปพี่น้องกินหมูบ่เอาแม่ตัวเอา
เอาคือเรา
เออบ้านเท่าดอก รูปร่างเราเป็นจังซั่นซื่อ
ลูกหนังงัว
นี่นางงัวอันแม่นบ่ ตากฝนจีคือเป็นจังซั่นโอ้แม่นอีหลี นาน
ใหญ่ค่ะ
ดอกเดียวติ
เต็มเพอเลย
ปา ด
เต็มเพอเลย เต็มตาหมอกกอก
ปูนเฮ็ดเพิงไงเฮ็ดเพิงตอง เอาลงไปครับพี่น้อง
เออพุ่นน่ะ
เฮ็ดปวกตาบดอกนึง เฮ็ดปวกตาบ เฮ็ดปวกตาบ
โอ้ย
เฮ็ดแดงครับพี่น้อง
ขี้หินแห่พุ่น ขี้หินแห่ไปสอดโคกคุณบ่
ยังไง ปลามาสิกินง่ายแท้เจ้านี่
ทีมเฮ็ดคนโคกตัวนั้น
เฮ็ดก้นโคกได้นี่นั่นน่ะ
แล้วก็เห็ดทาน
เฮ็ดทาน
เอาก็
เอาเพิ่นเอาทีมเพิ่นบ่จักแนวกินเฮานี่แม่นหมดแล้วนี่
เพิ่นหูจักอยู่แต่เพิ่นบ่เอา
เอ้ย
เพิ่นว่าเอาไว้ถ่ายผู้เพิ่น เพิ่นล้นตาแม่
มาเบิ่งโลดมันเกิดอยู่เงาเดียว
เพิ่นล้นตา
มาเบิ่งอันเฮ็ดทานเกิดอยู่เงาเดียว มาเบิ่ง
เป็นเศร้าดอก
เศร้าดอกว่าน่ะ
ตาหนึ่งพุ่นล่ะ
เต็มตาแล้วบัดนี้โอ้ตาสองหรือสามแล้วนี่
พวกน่ะ
ตาสอง
เอามา เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดทานเกิดอยู่เงาเดียว
ตาหนึ่งเลย
ได้หูได้อ่ะ เอ้ยกัดกักกักได้คักเนาะ
เอาปันใด
เอาเบิ่งไอ้เกียรติ เกิดอยู่เงาเดียว ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับแม่ เป็นหยังมันดอกไงติ นี่เดี๋ยวเฮ็ดแดงไหม พี่น้องเอ้ยเฮ็ดแดงเอ้าเถาแล้วเบา ไปต่อครับพี่น้องมัน เดี๋ยวเข้าไปไปเลย ใส่ ปาด เข้าไปนี่
บ่ ได้อยู่
มี
คนวานเดี๋ยวมันบ่แม่นแนวกิน
มันคือฝาอันปิดแอ่งน้ำฝาปิดโอ่งแต่
เพราะว่าแม่นนั่นเฮ็ดปวกแล้วนี่
อื ด เฮ็ดปวกกันเลยดิ
เฮ็ดปวกละ
ส้ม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  มี
เฮ็ดปวกคักๆ
ปาดมาฝาหมอแมนเฮ็ดปวก 100%
ได้อยู่แข็งเจเดอยู่นี่
อื
ปึ้ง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 ได้
เอา
ปวด
เอาเฮ็ดเพิง เพิง
นี่คันเฮ็ดเผิงดำจังซี่นี่ต้องกันโอ้ย
หักขาออก
คือเฮ็ดแห้ง
เอา
น่าเก็บสูง
ล่าเบิ่งนะ
เฮ็ดปวกข่อย
ดอกใหญ่ค่ะ
ดอกเฮ็ดปวก
เฮ็ดแดงเหรอ
เฮ็ดแดงแต่เฮ็ดหยัง
จักปวดอ่ะเอ้าเป็นสีสั้นๆทั้งสั้น
ส่วนพร้อมกันก็ปู
ดอกงามค่ะ ก็เห็น
ดอกเดียว พี่น้องเลย
แดง
<laughs> เดี๋ยวมาเบิ้ง
ดอกเดียว
จบมายายคิดเบิ้งเนี่ย
ฮะ เอาแล้วมาหอดละติ
ส่วนมื้อนี้ก็เฮ็ดเอาปันใดพอนะ เปิ้ก็คือออกปากคักแท้นอมื้อนี้ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดหลายเด้อพี่น้องเอ้ย แม
ถุง่ที่สี่ถุงที่สี่จ้ะ
เอาจุดว่าเอาถุงยามมาเอาถุงที่4พอนะ เอาแล้วแต่ผู้เจ้าสิเฮ็ดไปแล้วมื้อนี้
ไปว่าได้เฮ็ดปวก
ไปเบิ่ง
ดอกเห็ดปวกนะยา
ใจ
ยังนี่ตุน
โอ
พวกน่ะ
โอ้ย้ทานพุ่นน่ะ
ยเฮ็ดทาน
เฮ็ดทานเพอเวอร์พี่เวอยู่เอา
โอ้พี่เลียอยู่ นี่แม่นตามเฮาได้อยู่ งามเนาะ
ว่าสิบ่เอาล่ะเพิ่นเฮ็ดให้พ่อก็เอาไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
เอาละเนาะ
เอาอยู่
เอา
อันพ่อก็เอา อันว่าพ่อก็บ่เอา
เอา
มันขาวไหมอันนี้แม่นบ่
บ่
ตุนโน
แค่หูเหลียใจอยู่พุ่น เฮ็ดทาน
เอาปานใดแล้ววะ
เนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ยยายหูจะว่ากูเศร้าเอาแล้วล่ะปะนะ เล่าใส่เอาไปบ่บาดบ่ไหวครับ
ว่าสิเศร้าเอาโอ้ยจมขึ้นเนาะใส่แอวบึกปานนี้
เอาบ่ดอกใหญ่ปานนั้นติ
โอ้ยว่าสิบ่เอาดอก
<laughs> เอาไปโลดเฮ็ดจังได
ส่วนขึ้นเนาะใส่แอวบึก เรียกเอาดอกมันงาม
เอา เรียกเอาเด้อเฮ็ดทานบัดนี้ เอาดอกน้อยๆ
อันเพิ่นก็สิว่าเฮ็ดตายเบี้ยล่ะนี่อยู่เทิงจอมพ่นผุนแม่หยา
เอเลือดอยู่
ติดพ่นเอ็ดเล็ดอยู่ แข็งเจเดผุนเด้เห็นเล่าสิก็ได้
ไป
แข็งดีดี
เราแข็งเด้
บ่แข็งจังไดซ้ำหนังข้วยมันใจหูว่า เฮ็ดอื่นคือบ่ออกแน่นอน เอาคือว่าสิบ่เอา
จักบ้านเกิด ตรงนี้
ดอกงาม
เออมันงาม
เอาไปโลดยามบ่มีกิน จั่นแหละไปยามว่าเฮ็ดก็บ่ได้ปัดว่าอีก ได้เฮ็ดทานแล้วมาเรียกอีก
จมขึ้นแล้วใส่แอว
นี่ดอกหนึง
เอามาเอา
กินพ่อเห็นยัง
เอาแน่
นี่
เห็นหนังเนี่ย
ก็สิเก็บให้เจ้าแล้วอึ๊บนี่
ว่ามันของกินวะติ
เอา เฮ็ดทาน
กูค่อยเจอแล้ว
เอาได้หลายเนาะมื้อนี้แหม่สองตาถึงไหม
ไปยังได้พอได้เฮ็ดดิ
FC เพิ่นนั่นเป็นกำลังใจให้อยู่หยา
ฮะ
เป็นกำลังใจให้ยายหูเด้อ มื้อนั้นน่ะแล้วเราไปได้เห็นน้ำหมู
บ่ได้เรียกครับพี่น้องมื้อนี้หมานเฮ็ดทานครับพี่น้องผู้ละตาสองตา
ด่ากูบ่หัน กูจะตาน ได้ด่าเด้อ
มาเอา
มานี่
เจ้า
เอาเอาแล้วซะ
พี่น้อง สบลบอยู่
เนี่ยไปเฮ็ดทานคือเก่าติ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
พี่น้องเอ้ยหลายคักหลายเนี่ยได้ผู้ละสี่ตาหาตาไม่ได้พี่น้องไว้บ่แม่นบ่โพด
โอ้ยล่ะมันบ่หาเต้าอันนั้นดอกจ้ะ
พูนถ้าพูนก็เตรียมอยู่
หลาย
เอ้ยเอาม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 าไปแจกพี่แจกน้อง
เอาใส่ตาเฮาขันบ่
บ่แจกกันสามตา100มีคนอยากได้บ่
นั่นยาตาหนึ่ง ยาข้างหลังยาแหม่
พูน
ก็นั่นล่ะสามผุนสี่ผุนนี่แต่หนึ่ง
บ่ยากดอกเฮาไปลง
บ่เอาเด้นั่น
ฮะ
เนาะ
บ่เอาเด้เนี่ย
พูน
จังไดสิบ่เอา
บูเรียกเรียกพร้อม
อันนี้แม่นี่แม่
โอ้
เรียกพร้อมเด้ซุมื้อนี่มันธรรมดาเด้
เอาก็คือบ่เอาโลดมันคือดีอยู่
เฮ้ยซุมื้ออยากเรียกเนาะเก็บเอาพี่น้องแค่มันหลายคักหลายเนี่ย เอ้ยสมว่ามาเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ หลายคักหลายอีหลีพุ่นโอ้ยหลายจนเหยียบนะยายหูเจ้านี่
โอ้ย
ส่วน
มันสลาแล้วเนาะ
มันบูเป็นสลาแล้วเหน็บในพร้อม
เนี่ย
เป็นหยังอีก
ของย้อนหีโกนไปใส่หน่อย
อ้าวปัดว่าอีกละเอ้ยเอ้ย ย่นเดี๋ยวซื้อพ่อว่าเราหีโกนอีก
โอ้ย
ฮะธรรมชาติมันเคยหยอกกันไม่เป็นหยังดอกพี่น้องธรรมชาติล้วนๆ
โอ้ย
ฮะพูดนะ เข้าแล้วบ่
เท่าแล้วว่าเอาดอกละ
เออให้มันเป็นเสียซะ
มูนี่เลยบ่
ยาเขียด
เมื่อนี้เกิดใหม่ๆอยู่พี่
ยาเขียด
เฮ้ย
เอ้ยจะมาหลายสักไรเนี่ย
ยาเขียด
จะเสียไปเฮ็ด
นี่หยัง
เอาแม่น้องไฟไปใส่หาไหนปุ้ย
จังไดก็สิกินบ่ต้องเฮาก็ได้
แม่น้องไฟ
จะมันหลายสักเฮ็ดทานพี่น้องเลยฝากกดไลค์กดแชร์ครับผู้ใดอยากได้มาโคกนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ปุ้ย
คือว่าหลายครั้งแล้วเนี่ยเอาถุงปุ๋ยมาใส่เอาก็ได้ครับ
แม่น้องไฟไปใส่
เอาได้เอา
แม่น้องไฟเสีย
พุ่น
ไปเอาแตะดอกงออ่ะนะ
ยายย้อนยังก่อน
อย่าเบา เออย่ำไร
ไปเรื่อยๆเอาเพิ่นเคยหยอกกัน เอา
โอ้ย
พุ่น
อ๋อ
อ้อๆอยู่นั่น
อ๋อเลยอ๋อกำลังเบิกบาน
เลย นะ
ยังคนของมัน
แม่อย่าไปสอเล่า
เบิกบาน
อันนี้นั่นเนี่ยอ๋อเลยนั่นนะ
ทางใดอีกบัด
พุ่น พุ่น
ว้ายหลายแถนั่นนั่นนั่น
พุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ยหลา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 ย
เอาจะมากองด่าใส่กองอีก
ไปใส่เลยเจ้าของผู้ว่าท่านใด
เนี่ยเดี๋ยวประตูมาเอาอีกนะครับประตูมาเอา ปุ่นละมาแล้ว
เนี่ยเอาอยู่ว่า
เออบุ้ยพุ่นพุ่น
ใส่ละ
ดอกหนึ่งพี่มาเก็บเอาพี่เตรียมอยู่โอ้ยราคาประตูเฮีย
ต้นกระตาแล้ว
ปาด
ไปเอาเพียดอกอ้อ
เอานี่อ้อ
โอ้ยเหยียบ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 
เหยียบประตูมาเอามาเอา
อ้อ
เก็บให้ยาตู้พวกน่ะ
แม่มันจีน
นี่เอานี่เอา
เต็มอยู่
ว่าบ่สิบ่เอาไหมไอ้ปุ้ยเหยียบด้วยอยู่นี่
ไม่เหยียบเก็บให้ยา
ว่างานบ่
ปุ่น อันทุ่งผ้าเจ้าย่างบ่
บ่
ใส่ทุ่งผ้าอีก พวกน่ะเอาเพี้ยเพี้ยเพี้ยอ๋อพี่ประตูโอ้ยหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย จะว่ามากินเห็ดครับมื้อนี้พวกน่ะ
เอารถเอา
จะว่ามาถึงมองครับพี่น้องนั่นละอ๋อ เอิ้นนั่น
เอาว่า
ลูก เอามันเห็ดอย่างน้อนี่
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเฮ็ดละโงกติ
เห็ดทานกำลังเกิด
ใส่มันกัน
นั่นน่ะเห็ดทาน ผู้ดูพี่หลีอยู่
อันนี้ล่ะเฮ็ดท่านนี่ล่ะ
เดี๋ยวเอ้ย
แม่นสินคือได้แต่ดอกแบบอ่อๆงามๆ
พุ่นบ่ปากว่าติงอักเอาไปเอามันพุ่นประตู ส่วนงามขาเจ้าขึ้นอยู่พุ่นพี่พี่พี่
เนี่ยโอ้
พี่
ยเหยียบ
พี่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 
ไม่เบิ่งเนี่ย
เอ้ยหลายครับพี่น้องเอ้ย พี่กัดครับพี่น้องเพื่ออยากได้อุ้ยมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดทานล้วนๆครับพี่น้องเห็ดอื่นนั่นกับบ่แก้มพุ่นน่ะเรียกเอาย้ายหู โอ้ย
นี่ติดไปเต็มตาไป
เมื่อบางทีใส่แล้วแล้ววะ
ล่นแล้ว
เอ
สิใส่ละบัด
อ ได้คักเลยเนี่ยพี่เดี๋ยวทั้งพ่นประตูเขาบอลหมด เฮียมันหลายโผลบ่
โอ้ยแต่เงาไหมพุ่นไหมยา
มาเอา พี่แม่ประตูเฮีย
ใส่เงาไหม
ไต้เงาไหม
มันมาไงมันก็สิเท่า
แมนพูดเนี่ยย่ายย่ายย่ายพูดน่ะซบลบอยู่
อ้อๆนี่สิเอาอยู่ดอก
พูดแม่
มาเอามาเอา
มาเอาไปตั้งเฮ็ดอ้อยต้อยเพี่
เอิ้นเมถาเนี่ย
พูดน่ะ
เมถานำเนี่ยเอาอยู่เด้อโอ้แต่ดอกหน่อยตัวนี้พี่น้อง
พูดน่ะ พูดน่ะไม่ใช่เผาเนาะเราอยากได้ไหม
เมเผาเตี๋ยโอ้ยเราจังว่ามาท่วมเนาะ
เอ้ย แมนนี่ดูมันนั่นเอานี่ประตู
ไม่ดูเตี๋ย
เจ้าอันถือว่าถอดเสียห่ออีกหลายคัก พี่พี่ย่ายพี่พี่โอ้ยเตรียมอยู่ พี่มีแต่เห็ดทาน
เอ้ยตอนนี้แนวเอา
ย่ายหัว
เพ่มาเพ่ ใจสิ
พี่ นั่นดินั่นดิกำลังโผล่ขึ้น
เฮ้ย
นี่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  นี่นี่นี่
งามแท้ อันนี้ละดอกอ่อ
ยายจีบคือพอเขาไปหยาดกันอยู่ฝุ่นเนาะยายจีบเนาะ
ๆนี่ท่านเลียด
พูดนะนี่ดำ
มีแต่ดอกอ่อๆได้ไง ดอกงามงาม
เฮ้ยมาเอาบ่เอืด มาเอามาเอาบ่เอืดพี่น้องเอ้ย
นี่แม่
มาเอา หลายโพดอย่าย้อนมาเอาแม่
เดี๋ยวดอกนึงนะ ละ
มาเอายายหูเราเรียกแล้ว
ใส่เดิน
พุ่น เขาไปเอามีแต่แนวเดียว
อยู่ใส่
พูนในภูมินั่น เรื่องนี่แหละมาเอา อย่าย้อน ยายหูเบาพื้นเจ้า
กูเว้าหาซื่อ
เออ
ๆเว้าหาน้องหาน้องตัวเห็นเห็ดหลายอ่ะ
โอ้ในหันละหาเบิ่งหลายโพด แต่เห็ดโอ้ยคิดพ่อไม่ใช่เผาเด้อเราอยากได้ไหม บอกเล่ามาเอามือรุ่นหลายโพด <laughs> เอาปฏิว่ามาเก็บเห็ดบ่ได้เห็ดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ผู้ละหากาต้ามากก็ได้หากาต้าครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจากรอยเด้อครับพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องป้าพี่น้องครับหาเก็บเห็ดเก็บหาครับหากีตาฤดูกาลนะพี่น้องเอ้ย ป้าพี่ป้าน้องครับมาหาเก็บเห็ดเก็บเห็ดครับพี่น้องมื้อนี้เก็บหา เอามื้อนี้มาไกลเติบครับผู้ใดอยากได้เห็ดทานครับพี่น้องมาเด้อมาโคงนี่ครับพี่น้องมื้อนี้แต่มันหลายคักหลายเนี่ย หลายอย่างเทใส่รถกระบะไปห้องแหม สี่แล้วหันหลายซะแท้ อันพัดนั่นพัดญาติกันแม่นบ่
เออก็ตะกี้ว่าซั่น
อะไรขาดิ
ใส่เฮ็ดท่านญาติกัน
พูน เอา
เอาไปให้แม่นั่น
เอาไปให้แม่ใหญ่ย่น
จะมาขาดยางน้ำหาคน
แม่ย่น มาเอานะแม่นางเนี่ย
เอามาเอา
นี่แต่รุ่น
รุ่นได้ต้มก็แซ่บหมดละ
เนี่ย
กินได้
แม่น
ยังกินได้ลวกไว้ไปกินก็ตำบักหุ่ง
ตอนนั้นว่ามาเก็บเห็ดบ่ได้ได้หลายผัดจม เดี๋ยวจะได้อีก เอาคนให้เล่า เพีย เต็มอยู่เพียมาเอาเฮ้ยหลายคักเห็ดตัวนี้พูนในป่าพูนก็มีพูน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 พี่พูนเก็บเอาเก็บเอาเพียเพียโอ้ยเก็บเอาเก็บเอาเพียกูได้เหยียบบุพี่
หามึง ข้าไปตา
พูนพูนพูนได้พูนเอา
ตา
เฮ้ย
กินแนวมึง
แน่
เอามาเชื่อว่าอันได้ดอกนม
ว่าเจ้าเอาเก็บให้เล่า เอาเก็บให้เล่า เก็บเอา
โอ้ยปวดเอว
แน่ไม่ได้เฮ็ดหลายอ่ะ พูนดอกมื้อนึง เอ้ยจะมันหลายคักหลายเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เท่าดอกว่าแม่นตินะเดี๋ยวเฝ้ามาท่านได้สุดโคก
แม่น
ข้าวนั่นละยายมันยำง่าย
เอาสิไปเทใส่กระบะรถไป
เดี๋ยวไปเต็มไปเดี๋ยวกันเข้าไป
ส่วนเอาให้เล่าเอ้ยเปิ้นว่ามาเก็บเห็ดบ่ได้ เอา เป็นไงเป็นแต่เทใส่กระบะวะ
ของยายย่น
นี่แล้ว แบ่งให้ผู้ใดเก่าให้เอาให้เล่า
ญาข่อยให้ดอกงาม
ขอบคุณนี่แหละ
ไปไป
ไป
เอ้ย เศร้าหยากันเหรอที่นี่พี่น้องเลย พ่อคักคัก โอ้โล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 นักเห็ดโอ้ยใหญ่หู นี่หลายขักไรเนี่ย เอาถามเพิ่นที่ล่ะ
ที่เฮ็ดแบบได้เฮ็ดอันทานนี่แหม
เนี่ย
พี่น้องมันจังสิแซ่บเมนูใดแซ่บ
บอกมาได้เด้อ
บอกได้เด้อจะมาหลายๆแต่เฮ็ดจังไดมันย่ายหูบ่จักแนวเฮ็ดนี่
บอกได้พี่น้องเด้อ หลายคักหลายเนี่ยครับพี่น้องยายหูว่ามีนูเด็ดๆเฮ็ดท่านที่จังไดบอกได้เด้อเล่าว่า เพิ่นน่ะ ตาที่สี่ตาที่หาแล้วพี่น้องเหมือดแนวใส่ใส่หอดถุงยางถุงเสียเจ้าคือบ่ใส่พร้อมโลด
มันบ่ได้
เป็นหยัง
เอาบ่เห็นหนังว่ะ
เอาเก็บให้เล่า
เอาใส่ขันแล้วอีหนางงัวนี่ก็ได้
เอื้อ
เอาใส่
เอื้อหน้าเมียกูก็เอาว่าซั่น
เอา
เอาไปทางรถบัดนี้
มึงที่ใส่แล้วให้ปุ๋ยอ่ะ
เอิ้นมาพุ่น
เป็นจังไดบัดนี้
ประตูเอิ้นมาแล้วประตูเหมือนมองที่ใส่แล้ว
บ่ถงเสียแล้วว่าเสียแล้วแจกก็ได้เด้อเสียแล้วสองสั่นอยู่
ประตูอยากได้อีกก็สิเฮ็ดทานเด้อเนี่ย
เอาแล้ว
โอ้ย
เอาแม่ไปต้มใส่ตู้เย็นมันบ่มีหมองออก
เอามันจังบ่
<laughs> เฮ็ดหนาหัว ใหญ่หู เอาใหญ่เอา เอาเฮ็ดหนาหัว
หน่อยให้ตัวทางเท่าๆเลย
เอา
พี่น้อง เอาหน่อยย่า
มาเอา
เพิ่งเล่าเนี่ย
จุนี่มองสีใส่
เล่าว่าดอกกีฬาเอาใส่ตากูได้กระถิ่มใส่
ผู้ใดก็เอาแต่ดอกขี้ละลาย
เอาดอกงามๆให้เลย
ว่ามันก็เฮ็ดทานเนาะมันไม่มีดอกขาว เรื่องพี่น้อง มันหล่นกระตาเล่าพี่น้องเลยมันเหียกระตาเล่าเล่าค้างไว้น้ำหัวเสา แม่น
ยายขีบบ่
ยายขี้พูดเล่ายางไปเนี่ย นั่นน่ะ
ปอบมันยังยางไว้
เอาอย่างเงี้ยถาเสียดายมันหล่นกระตาเล่ากระตาหน่อย เบ้อ คักขนาดพี่น้องเลย เฮีย เอ้ย ทวนน่ะ
โอ้ย
แล้วว่าถูกลูกกุ้งจีบอยู่พนันาง
เฮ้ยรับตัวชื่อเด็ด
ไม่ตัวบ่เคยได้เก็บเห็ดได้หลายปานนี้จักเที่ยพะนะ ป้าดเต็มถุงนี่บักง่ายๆครับพี่อาทางในรถมีอีกเด้อพี่น้อง เต็มกาจ๋าเลยพี่น้องพะนะโอ้ยเฮีย ของยายหูกับฟองกัน
คนสินางใส่
แม่หลายแต่เห็ด พี่น้องอันนี้ก็แม่น แม่นหมดพี่น้องมีแต่เห็ด ในร่างโฟมก็แม่นครับพี่
อยู่ในนี่ก็แม่นติ
แม่นโคกสากก็มีนี่หั่น
นี่โคกกับสัก
ปูนประเภทปลูกไว้ครับแม่นหมดแอเสียในหนารถมีอีกครับ ได้เห็ดล้วนๆ
สันดอกนั่นนะ
เบ้ยเพื่อนนะ พี่น้องเลยหลายคักมานี่ มันยังใส่เห็ดดิ
บ่เด้
เห็ดหยัง
สิกินน้ำ
ปัดเถอะ ได้เห็ดคักเห็ดเนี่ยเนาะ มัดมาเหมือนครับพี่น้องแล้วอีก3ตา4ตา5ตาครับพี่น้องถ้าออกจากโคกเด้อพี่น้องเอ้ย
อันใด
น้ำ
หลายคักหลายเนี่ยครับ ที่ใส่กับบาโรยเพียงเฮา
อำตะวี
เอาพี่น้องบ้านนี่หลายคักจนนี้หมองสีนางย่ายหูกำลังเคลียร์พื้นที่ครับพี่น้องเฮ็ดอ้อยต้อยครับ
ยายโหยายโห
ล่างๆออกมาอีก4-5คนครับ
เอากระต้าหน่อยให้ก้อนนั่นน่ะ
เอาหน่อยได้
นั่นละอีตั้นนานนี่ละเออมา
ซึ่งมาหลายคักแต่มีตู่แม่นหมดได้หุ่นพี่น้องเลยเอ้ย EP 2
เอาอันนั้นเอาใส่ตักใส่ตักมันตักละ2อัน3อันใส่ตัก
นี่
เออกูมาขึ้นยากหมองสุด
มาตายต้องถือเอาตักไป
คือยามหมองสีนางนักเฮ็ด
นางได้
เออ
โอ้ยยายหูนักเฮ็ดเด้อคิดพ่อหมองสีนางพ่อ
ก็เชื่อ
พ่อนะ
เอาไปเทศทิพย์
พ่อนะ
เฮ็ดจังซี่ก็ บ่ค่อยได้นะ โอ้ยหมานคักพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยายหูพ่อใจ
เฮ็ดจังไดเอาละบาดเนี่ย
เอาไปตั้งกันไปเลยยายเคฟ
เอาจะพึ่งทักกันต่อเปิดกล้องเรานี่นี่ว่าได้หลายเฮ็ดได้เฮ็ดหลายก็ยากอยู่พี่น้องเอ้ย พูดแล้วได้เฮ็ดปวกป้า
นายแอร์เบลเสียมาก่อนเอาเห็ดนายแอร์เบลเสียมาก่อนเอาเห็ด ก็บ่มาคนเอา
นี่ละเฮ็ดปวกอันใหญ่
ถ้าปอกหยังก็บ่จักได้พากันคนอย่างเดียว
นั่งมันเหลือใจมันเอามือกวดเอา
ไหนอาหารเสียใหม่บ่เห็น
มันเอิ้นหมู่ไปเอาเห็ดทานเฮาพ่อเห็ด
มึงนี่ล่ะกูสูง
นี่ล่ะของแซ่บนะ
ขนาดนี้นั่นมันหยาดเท่านี้เนี่ย
หาก็ลดแล้วนะแอหาเสียมให้บ่ทันหาเสียมให้แล้วบอกให้ก้นเอานะแอก้นเอาก้นเอาโหลดถืออย่าหนูสอนกับนายเอ จึงว่า
มันก็ได้หลายอยู่เด้ว่ามันได้หลายบ่
เอาว่าเฮ้ยนายแอก็จะมันคือกันกันน่ะสอนข้างนอกพ่อเฮ็ดปวกก็บ่เอาสนอก
ได้หลายอยู่เด้นี่
แทนที่สิเอา
เอาบ่เป็นอีนางใส่เล่า
เครื่องคุกเครื่องห้องอยู่ตาก็บ่เบิ่งเฮ็ดอยู่
อีนางใส่เล่าอย่างเดียว
ห้องคุยอยู่
ยังมายังมานึ่งมานางอยู่เมื่อเล่าก็ได้ทั้งกง
จำได้บ่หมองเก่า
จำได้อยู่เป็นว่าเยหนูได้ปีนั่นแต่ว่าเยหนูเยน้อยเยน้อยได้ปีนั่นมองหันละมองเฮ็ดท่านมองนั่นไหมคะ
เบิ่งคักบ่เนี่ยบ่
เฮ็ดปวกขาวไง
บ่ฮู้จักว่าปวกหยังฮะนี่แหมว้ายซื้อมาเฮ็ด
สอง
จะปากเฮ้ยจะให้กูบ่มึงสักกูอยู่ทางหลังนี่แหม
ยามพ่อพ่อแล้วเฮาบ่เอิ้น
เจ็ดไปอยู่จังไดกูอยู่ทางหลังก็สิบ่ไปเก็บนะ
แห้งแล้วสองคนนะ
ไอ้เอ๋เราบ่เคยพอ
มา40ดอกนี่ล่ะ
อ่ะเอาละพี่น้องมื้อนี้คือว่าหมานครับเฮ็ดปวกก็ได้ครับเฮ็ดร่วมก็ได้ครับเฮ็ดทานก็ได้ครับพี่น้อง
นี่เอาเสียมไม่ค่อยนะเสียไปเอาเสียมไปใส่
เอาคือว่าเอาบ่เอาแต่ว่าเอาอย่างสองคนก็พอแห้ง
แม่คนว่างอุปกรณ์จะลง
เราบ่เคยเห็นเราบ่เคยเห็นมื้อนี้ยากกันไปหลายก็ได้ที่ครับ
เฮ็ดปวกกูได้พันแลนอ้อมมานี่บ่เสียไม่ค่อย
คนเอาคนเอา
แอมาบ่ทันเอามือขวดเอาบ่นี่
โอ้ยเอาสิว่าหมานครับพี่น้องมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอยู่เทิงรถกับบ่หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเต็มกระบะรถแล้วพี่น้องเอ้ยเปียเต็มคันรถพี่น้องรถล้วนครับในนางเทิงหน้ารถดากรถครับพี่น้องมื้อนี้เออ
ซ้ำกันละ
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับชีนี้ครับพี่น้องที่ว่าหมานโชคดีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับพี่น้องร่ำรวยสู้ขุนสุขคนครับมื้อนี้สวัสดีครับเลยเนี่ยยิ้มคุ้งหูครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มัน
โอ้มื้อนี้
เสียมจากอยู่น้ำเห็ดทานพุ่น
เฮีย
นี่ก็แม่นแคนอ้าอย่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 า
อ้าอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวเนี่ยเล่ากันแล้วไปคือรถ
พยรุ่นขอขันรายการพ่อแม่พี่น้องจัก30 วินาทีก่อนเด้อครับ นี่ครับหมูแดดเดียวของพ่อน้อยซอยเดิมครับ หมูแดดเดียวทอดใหม่ๆหอมๆพี่น้องรสชาติสุดยอดอีหลีครับพี่น้องรสชาติกลมๆสุดยอดครับ รับประกันครับ เพียงแพ็ค120 บาทครับพี่น้อง สนใจแอดไลน์นี่เด้อครับนี่ แอดพ่อน้อย123ครับ หรือสั่งได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมนี่เด้อครับพี่น้อง